สวัสดีครับ ผมเข้มผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์ของ Ford Ek Chanthaburi นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูว่าเจ้า Ford EVEREST Titanium Plus คันนี้นะครับ มีฟังก์ชันลับอยู่ครับ ในการหาร้านอาหาร หาปั๊มน้ำมัน หรือว่าหาที่พัก ไปดูกันครับว่าทำยังไงตามมาเลย ตอนนี้นะครับผมอยู่ในเจ้า Ford EVEREST แล้วนะครับ ฟังก์ชันนี้นะครับที่ผมบอกคือหาร้านอาหาร หาที่พักหาปั๊มน้ำมันเนี่ยครับจะอยู่ในระบบ Navigator ของเรานั่นเองครับ ไปดูกันครับว่าใช้งานยังไงครับ ง่ายมากเลยขอบอก อย่างแรกเลยนะครับ ผมไปที่ระบบนำทางครับ ไปที่เมนูเลยนะครับ เส้นทางใหม่ครับ แล้วก็สถานที่ครับ เห็นไหมครับว่าสถานที่ของเราจะมีนี่ครับ ปั๊มน้ำมันที่พักร้านอาหารที่จอดรถเป็นต้นนะครับ ผมสมมุตินะว่าถ้าเราไปต่างจังหวัดไกลๆเนี่ยครับแล้วน้ำมันจะหมดครับ เราไม่รู้ว่าปั๊มอยู่ตรงไหน ไม่ยากครับ กดที่ปั๊มครับ ปั๊มน้ำมันครับ เขาก็จะหาปั๊มที่อยู่ใกล้ตัวรถที่สุดเห็นไหมครับ นี่ใกล้ตัวรถที่สุดนะครับ ว่าอีกกี่กิโลถึงปั๊มนะครับ แล้วก็มีให้เลือกไกลออกไปนะครับครับ หรือร้านอาหารครับเราก็จะกดที่ร้านอาหาร เขาก็จะหาร้านอาหารที่ใกล้ที่สุดให้เรานะครับ แบบนี้นะครับ เป็นไงครับ เป็นยังไงบ้างครับกับทริคง่ายๆนะครับ ที่อยู่ในระบบ Navigator ของ Ford EVEREST นะครับ สามารถหาทั้งปั๊มน้ำมันที่อยู่ใกล้ตัวรถได้ที่พักร้านอาหารได้นะครับ เวลาเราไปที่ไกลๆครับ เราไม่รู้หรอกว่าตรงนี้ปั๊มอีกกี่กิโลจะถึง มีร้านอาหารตรงไหนบ้างนะครับ ก็สามารถใช้ Navigator ตัวนี้นะครับ หาได้เลยนะครับ วันนี้ก็มีทริคดีๆมานำเสนอแค่นี้ เดี๋ยววันหน้ามีทริคอะไรดีๆมานำเสนอ ติดตามได้เลยนะครับ ที่ YouTube Ford Ek Chanthaburi นะครับ เดี๋ยววันนี้เข้มลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ